โค้ชคะสนใจเรื่องการสร้างรายได้กระเป๋าที่2ค่ะ แต่ไม่พร้อมเข้าบริษัทที่ว่าเรียนออนไลน์เรียนยังไงคะมีห้องเรียนอะไรบ้าง ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ Kanyakorn อยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ T2R นะคะกับแพลตฟอร์ม ITS เนาะตอนนี้นะคะเรามีทั้งไปเรียนที่บริษัทหรือเรียนออนไลน์ได้เลยเนาะมีออนไลน์ห้องเรียนของเรามีอะไรบ้างเราเปิดตั้งแต่ 5:30 จ้าที่รักจนถึง 4 ทุ่มสอนอะไรบ้างสอนตั้งแต่ โอกาสของนักธุรกิจหน้าใหม่นะคะต้องทำยังไงเนาะการพัฒนาศักยภาพการใช้ระบบ แบบจับมือทำเนาะก็จะมีอะไรอีกอ่ะ เรียนรู้เรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆที่เป็นนำเทรนด์อยู่ในตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok บ้านเขียวบ้านฟ้าทั้งหมดเลยเรามีสอนแบบจับมือทำเอาเป็นว่ามีทั้งหมดนะคะตั้งแต่ 5:30 จนถึง 4 ทุ่มนะจ๊ะก็สามารถเลือกเรียนได้ตามนั้นเลยซึ่งฟรีตลอดรายการ